ไม่ว่าจะเป็นมูลนก รังนก มีกลิ่นมูลนก หลังจากที่ฉีดพ่นแล้วก็จะไม่ทำให้นกกลับมายังพื้นที่ได้อีกค่ะ สวัสดีค่ะ แอดมินฝันนะคะ วันนี้นะคะมีบริการน้องใหม่มานำเสนอนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบริการฉีดพ่นสารไล่นะคะ ซึ่งสารไล่ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมส่วนสกัดนะคะ จากเมล็ดองุ่นนะคะ แล้วก็จากดอกมะลินะคะ ส่วนผสมตัวนี้นะคะ จะมีความปลอดภัยสูงต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยงนะคะ หลังจากที่เราไปฉีดพ่นแล้วนะคะ เมื่อเคมีได้ฉีดพ่นโดนตัวนกโดยตรงนะคะ สารเคมีนะคะ มันจะออกฤทธิ์ประมาณ สิบห้า นาที หลังจากที่นกได้รับสารเคมีเข้าไปภายในร่างกายค่ะ ทางบริษัทนะคะ มีบริการฉีดพ่นให้ลูกค้านะคะ รายครั้งและก็รายปีค่ะ ซึ่งในการเข้าทำบริการครั้งแรกนะคะ เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลนก รังนกนะคะทำความสะอาดเพื่อเตรียมความพร้อมในการฉีดพ่นนะคะ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นมูลนกอยู่ในพื้นที่หลังจากที่ฉีดพ่นแล้วก็จะไม่ทำให้นกกลับมายังพื้นที่ได้อีกค่ะ การบริการรายปีนะคะ จะบริการ สิบสี่ ครั้งต่อ หนึ่ง ปีนะคะ ซึ่ง สอง ครั้งแรกนะคะ เจ้าหน้าที่จะฉีดพ่นเคมีเต็มพื้นที่นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ อีก สิบสอง ครั้งก็คือจะเป็นการเข้าตรวจเช็คและฉีดพ่นสารเคมีเฉพาะจุดนะคะ ซึ่งในการบริการครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้ว ก็จะลดจำนวนของนกลงไป และหลังจากนั้นการฉีดพ่นอาจจะไม่ต้องฉีดทีฉีดครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อาจจะฉีดแค่บางบริเวณพื้นที่ที่ยังมีนกมาเกาะพักในการพ่นครั้งต่อๆไปนะคะ หลังจาก สอง เดือนแรกที่เราพ่นเต็มพื้นที่แล้วนะคะ จะเป็นการพ่นเพื่อควบคุมนะคะ ไม่ให้นกกลับมาในพื้นที่ของลูกค้าได้อีกค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะจะเน้นฉีดบริเวณพื้นที่ที่มีนกมาเกาะพักนะคะ ก็คือบริเวณอาจจะเป็นใต้โครงหลังคา หรือว่าเป็นบริเวณขอบบัวนะคะ หลังจากฉีดพ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าภายใน หนึ่ง ปี หรือว่าในระยะเวลาหลังจากฉีดพ่นไปแล้วนะคะ ทางบริษัทมีบริการรับแก้ไขปัญหา หลังจากที่เข้าบริการครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ายังเจอนกมารบกวนบริเวณที่ฉีดพ่นไปแล้วนะคะ ทางบริษัทมีบริการเข้าแก้ไขปัญหาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ